คุณรู้หรือไม่ว่ากระดูกพรุนน่ะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนแก่ แต่จะเริ่มสะสมตั้งแต่วัยหนุ่มสาว หลายคนคิดว่าปัญหากระดูกพรุนน่ะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะกระดูกของเราค่อยๆ สูญเสียมวลความแข็งแรงตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป หากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม การเสื่อมสภาพของกระดูกอ่ะจะค่อยดำเนินขึ้นไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีอาการที่ชัดเจน จนกระทั่งเกิดภาวะรุนแรง เช่น กระดูกเปราะบาง หกล้ม กระดูกหักง่าย หรือปวดหลัง และข้อต่อเรื้อรังที่ส่งผลต่อสุขภาพชีวิตในระยะยาว หากเรามีพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อกระดูก เช่น หนึ่ง รับประทานแคลเซียมและวิตามินดีไม่เพียงพอ สอง ดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่เป็นประจำ สาม ไม่ออกกำลังกาย สี่ รับประทานอาหารที่มีโซเดียมและคาเฟอีน ห้า มีภาวะขาดฮอร์โมน เช่น ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะลดลง ส่งผลให้กระดูกบางอย่างรวดเร็ว ชวนทุกคนนะคะ ดูแลกระดูกตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ